เออพระร้องเพลงไม่ใช่พระเทศน์ลูก เห็นพระถือไม้บอกพระร้องเพลงไหม
ตอนนี้เรามามันไม่มีอันนี้เนาะ
เออยังไม่มี
ตรงนั้นเราเห็นแล้ว ร้อนจังเลย แล้วดอกไม้สวยไหมเนี่ย ข้างทางนี่ กระโตฮาริ ปูตาละค่ะ มา
Tule kevätsipulia ja salaattia ja
กระโตตาหมาออน เอ
korianteria ja
อาริ ตาหมาวันหาฮิสตอเรียเมคข้าว มานยูซี
Minä tiedän.
ซิ่งเหรอ
Joo, historiassa ollut Suomessakin sana.
ร้อนมากเลย นี่ค่ะ
ขอเรียนเชิญเรียนเชิญทุกท่านที่เดินทางถึงวัดยังวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้แล้วท่านไหนที่จะเข้ากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบายันทิพย์ไม่ยอมไม่ได้พระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาก็กระหม่อมจอมขวัญให้ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวของท่านเรียนเชิญท่านที่หอพระทองคำได้เลยขอเรียนเชิญ วัดพิพัฒน์มงคลนามนี้ที่รู้จัก ได้ตั้งหลักปกศรัทธาหน้าเรื่อมใส เพราะหลวงพ่อเจ้าอาวาสฉลาดไว จึงทำให้วัดนี้มีราคาท่านปลูกฝังเยาวชนคนรุ่นเล็กตั้งแต่เด็กก็ฝึกฝนจนแรงกล้าและให้ทำนำให้เห็นเป็นบุญตา สร้างมหาไว้ในศาสตร์ปราชญ์เชียงไทยการก่อสร้างที่เด่นชัดจัดเหมาะสมผู้คนชมต่างชูช่วย สนามพระทองคำนั้นก็จะเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อทองคำองค์พระประธานของวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้และท่านจะได้รับบารมีธรรมรับแหวนเพชรรับแหวนทางจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาแหวนเพชรได้เลยพ่อพระทองคำได้เลยพ่อเรียนเชิญ ขออนุโมทนาบุญกับคุณเลยา ร่วมทำบุญซื้อดินที่สร้างถนนทางเข้าวัดเป็นยอดจตุปัจจัยหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณเลยาเดินทางมาจากอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยทำบุญซื้อดินดินที่ถวายวัดที่วัดมงคลอย่างนี้หนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณลามและครอบครัว เดินทางมาจากอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยทำบุญซื้อดินที่ซึ่งเบื้องหลังคาสารอุ่นพระรับชายสารรับเทวดาถวายณวัดที่วัดมงคลแห่งนี้เป็นยอดจตุปัจจัยหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณกมลนัท นัทพระกมลและครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลกทำบุญซื้อดินที่สร้างถนนทางเข้าวัดเป็นยอดจตุปัจจัยหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณอำพรนามคำและครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีทำบุญซื้อดินที่สร้างถนนทางเข้าวัดเป็นยอดจตุปัจจัยหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทคุณสมานอาภาส
ฮะ คอยรถเด้อ วัดทุ่งเสลี่ยมนะคะที่นี่วัดทุ่งเสลี่ยม วัดสวยมาก ไปรอที่รถนะ
Ja horoskooppi. Mikäs se Sami oli? Kukko vai?
โย
No tuolla. Oliko?
อาลีอยู่นี่ ปาลีอยู่นี่ อาลิ เอาตัวไอเกีย Auto oikea.
Joo.
Mit, mitä meni?
Tuolla.
ไปไปรถกันเถอะ
ขอยินดีต้อนรับคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่าน
แพลว ตาเอ นี่ อยู่นี่ข้างล่างนี่ เฮ้ย
Ai jaa.
คุณชื่ออะไร
Kävin temppelissä sanoa, että tänään Eurojackpotissa sitten pitäisi tärähtää.
โอ้ยอ sinä kusu
Tärällä, tärähtää, tärähtää tänään.
sinä haluan Auta. Ai jaa.
Vähän lupasi.
Joo, mitä sinä keep, jos sinä win? Häh? Ei mitäänนะ
Kiin, kiin, totta kai.
รออีกสองคน ซื้อน้ำอยู่
Ai jaa. Onko kuuma?
No vähän.
Kato tuolla, Vivo.
No tämä se on.
Go nun, not go season.
Anna mennä vähän maistaa.
Tuolla, au, ร้อน
No,
อิดยั่วมา ตา
ไหนเจ๊เดินไปทางไหนแล้วแม่
จะเข้าไปกลัวอีกอะ
จุดแลกเงินด้วยเพื่อในความถูกต้อง และถ้าท่านเดินออกจากจุดแลกเงินไปแล้วทางวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้จะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นขอความกรุณาท่านตรวจเช็คและนับเงินของท่านออกก่อน ออกจากจุดแลกเงินเพื่อความถูกต้องได้เลยก็ขอเรียนเชิญ ขออนุโมทนาบุญกับคุณอภรปานสมุทรและครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีและคุณที่ดินที่สุภาพลังคาสารวัตรสารชายสารสุวดาถวายทางวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้เป็นยอดวัตถุปัจจัยในตาราง
ใช้บริการรถไฟฟ้าชมรอบวัดได้นะครับและที่วัดสองร้อยไร่นะครับ กลับพระคำเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายตู้กระจกข้างหน้านะครับประมาณสามสิบเมตรจากจุดนี้นะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านขวามือได้นะครับ ใช้บริการรถไฟฟ้าชมรอบวัดได้นะครับและที่วัดสองร้อยไร่นะครับเลี้ยวซ้ายเลยครับให้กองหรือยัง
Kaikki tämä nimi, nimi, Kontainen hän nimi ja Raha nimi, Kontainen nimi ja kaikki hyvä nimi, nimi nimi hyvä nimi ja happy. Tuolla toinen nimi happy.
Mm.
Ilmainen vahva ja ahkera.
ก่อน
อย่า เดี๋ยวให้ของกินมาก่อนเดี๋ยวหาให้เรียวเตรียมก่อน
เร็วเร็ว เร็ว
เอามาให้แม่
เนี่ย เร็ว
แล้วดูกล้อง
ลุกเนี่ย
วิดีโอ
เร็ว
แล้วนู้นดูวิดีโอโน่น
เร็วเนี่ย นี่
กล้อง เออ
เนี่ยไง
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องนะ
เนี่ย
ใช่ลืมนับตัวเอง
Hiu kao.
ดีๆ
Kap kao muu.
พักเยอะมาแล้ว
ติ๊กสิบสองเอ
ดูดูให้เหมือนกัน
สิบสองแล้วอ่ะ
ก็ไม่ได้
นะ
มันเท่าไหร่ต้องได้สิบแปด
Raapotellaan kasinoarpoja.
ต้องให้ได้สิบแปด
คือ
ต้องให้ได้
เนี่ยเหรอแค่นี้ใช่ไหม
Mai.
มากกว่า ถ้าน้อยกว่า ก็ไม่ได้เงินดิ
And here.
อันนี้เหรอ
Mm. ห้า
ห้า
หก Three same money.
อันนี้ขูดขูดขูดให้หมดเลย ถ้าได้เลขสามอันเหมือนกันก็ได้เงิน
สอง ได้
ถ้าได้สามอันสามอันตรงไหนก็ได้ให้เหมือนกัน
สามเอง
ตัวเลขเหมือนกัน
ได้สิบเจ็ด
เป็นเกมไหม
เกมมันก็มันดูได้แค่สิบยูโรแค่นั้นเลย ถ้าได้มากสองแสน
สี่
เท่าไหร่
เอาขูดหมดนี่เลยนะ
ได้ครับตรงเนี้ย
เออขูดไป เหมือนกันป่ะยี่สิบยี่สิบ
เนี่ย
ไม่ได้สักอันเลย สิบห้าสิบเอ็ดสิบสอง
อันเนี้ย
ไม่ถูกเลยอ่ะขูดขูดแถวนี้ มานี่ขูด
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ต้องขูดอันนั้น
นี่
เนี่ย
Aivan.
ให้มันเหมือนกัน
เยอะ
ถูกไหมล่ะ หูยพี่ติ๊กถ้า
Ei ole.
หืม
เกิดมันมียี่สิบอีกอันนะ อันนี้มันเหรียญสิบไงสิบถ้าพี่
No.
ยี่สิบก็จะได้พันกว่าบาท
Mutta ei ole.
อืมโหได้ทั้งพันกว่าบาท
Seitsemäntoista, kahdeksantoista, neljätoista,
ขึ้นเงินได้เลยก็เบิกเบิกเจ้าหน้าที่ได้เลย
อ๋อ
yksitoista. Naivin.
ไม่มี <laughs> อ๋อเป็นอย่างนี้เลย
ไม่มี
สาม
ขูดให้แม่ไหม
โอ้มันเหมือนในนี้นะ
ขูดนาวเลยไหมเอาโนแม่
พวก เอ็กโอ นะ
เออ
ขูดให้หมดทีเดียวข้างล่างเลย
อ่ะพี่ติ๊กขูดอีกคนนึงของแม่
ให้แม่ ให้พี่เอาเหรียญให้หนูไปแล้วเนาะ
เขาซื้อมาสามใบ
อันนี้ด้วยเหรอ
ไหนเออนั่นแหละ
เออขอให้แม่ได้
ให้ได้ให้ได้สามอันเหมือนกันตัวเลขอ่ะ
เอาเหรียญพี่ก็ได้
ยี่สิบก็ยี่สิบ
พูดเดี๋ยวเหรียญพี่ขูด
เออนั่นแหละขูดเหมือนเดิม
อืม
ของแม่น่าจะได้แบบ
ห้า ก็บอก เรายังไม่เข้าใจอยู่ดี
ก็นับไปเท่าไหร่ ต้องขูดแรง
นะ
ไม่ใช่ห้าสิบ
สิบหก พี่ต้องได้สิบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ให้ได้สิบเจ็ดสิบเจ็ดก็ได้เงิน
ห้าสิบสี่
อันนี้สิบสาม
ใช่ วัดหลวงพ่อทองคำ
วัดไหน เดี๋ยวจะไปวัดไหนทุ่งเสลี่ยม
ห้า ห้า
ไหนอย่างเงี้ย
อู้สิบห้า
ขูดให้หมดเลยหมดแถวอ่ะ
สิบสอง
เนี่ยตัวอย่างพี่ไอเนี่ย ต้องให้ได้ถ้าห้ายูโรก็ห้ายูโรสองแสนสองแสนเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ได้เลยอะ
โอ้แม่ก็ไม่มีดวง
<laughs> เออ ตอนนี้มันสิบหกเองอะ
ใช่เปล่า ใช่ไหมอ่ะขูดไปสรุปไม่มีใครได้ไม่ได้ขึ้นเงินสักคน
เดี๋ยวสิ
มีคนไทยถูกสองแสนห้าเลยนะเป็นเงินล้านเลยนะ ต้องเหมือนกันต้องให้ได้สองแสนห้าหมื่น
เนี่ย
ยูโร
ถ้าเนี่ยมันขึ้นสองแสนห้าเหมือนกันนะ
Nine.
ก็ได้เงินนั่นไง มีคนไทยได้ด้วยมาดูเงินข้างหลังถ้าถูกก็ได้เงินข้างหลัง ถ้าถ้าถ้าตัวเลขเหมือนกันเหมือนก็ได้เงินข้างหลัง
อ๋อมันต้องเหมือนข้างหลังใช่ไหม
ห้าพันก็สองแสนละ เออมันมีคนไทยเคยได้ไง ไม่ถูกเลยสักอันเลยแฮวไอ้ของแม่อาจจะถูกสองแสนก็ได้
เออ
หมดเลยหรือ
อ่ะ หมดแล้ว มี
รถไม่ต้อง
นี่ได้
สามอัน
ปรุงเหรอ
ได้สิบยูโร
เฮ้ยอันนั้นสิบยูโรแล้วมีสองแสนต้องได้อันนั้นต้องให้ได้คะแนนมากกว่า
มันต้องให้เหมือนกัน
อืม
อย่างนี้ห้าร้อยก็ห้าร้อย
นี่แม่ได้ไหมเนี่ย
อืม
เนาะ
อืม
เนี่ย
ได้ไหม
ไปเปลี่ยนได้
เนี่ย
ยูโรยูโร
ใช่ไหม
อันเนี้ยเหรอ
อ๋อตอนนี้ก่อนเหรอ เนี่ยน่าจะได้ใช่ไหม
ราดหน้า
ราดหน้า
เฮ้ยแม่ได้มั้งเนี่ยเนาะ
พี่บิ๊กพี่ติ๊กได้ก่อนแล้วข้าวผัดของไอ้ไอ้
พูดเหมือนแม่ได้นะที่ว่า
ไหนไหนให้ฮาบิดู
ใช่ไหม
ได้มันต้องให้เหมือนกันหมด
อ่าราดหน้าค่ะ มาก่อนเขาเลยไอติมอาทิตย์ของติม
แล้วมาแม่ป้อน คำเดียว
อ่ามีน้ำซุปด้วย
Tämä vaimo if coming tämä euro.
ได้ปะ
Tämä can put company arpa, maybe maybe not
มาแม่ป้อนแม่ป้อน
มันไม่มันไม่ใช่เงินมันไปเหมือนกองฉลากอะไปจับอันเนี้ยใช่ไหม
nothing.
N E B เหมือนกัน เอาไปกองฉลากแล้วเขาก็
แม่ป้อนแม่ป้อนมันร้อน
โยนขึ้นแล้วก็จับแล้วก็เขียนชื่อข้างหลัง
เดี๋ยวมันร้อน นี่แม่เอามาแล้ว
ไม่ถูก
Moi Minna.
อ่ะไอ้ไปขึ้นเงิน ถ่ายรูปปะล่ะ
โนวิน
เออเอา
แม่ป้อน
ให้แปลกินแหละ
น่ะ
กินราดหน้าด้วยกันนะแม่
No have nobody win
มันไม่เคยได้ไหม
<laughs> นี่ไงก๋วยเตี๋ยวไง
เนี่ยมันเหนียวเนาะมันเคี้ยวได้ไหม เคี้ยวเยอะ
เนาะเขาทำเขาก็ทำแค่ต่อเพราะของเรามัน หลายคนของของไอ
เดี๋ยวออกไปลูก
ไอซุกี้เอไอราดหน้าเหมือนกัน
อืม
อืมไอ้มันสั่ง ทะเล
ไอป้าเขียนอะไรวะน่ะ
มันอยู่ไกลทะเล
ผัดผัดกะเพราไปแล้วมั้งรวมกันไม่เป็นไรเนาะผัดกะเพราก็ได้ น่าจะผัดกะเพราอะเพราะว่ามันบอกว่าอันนั้นไม่มีอะที่จริงของไอ้ไอ้มันราดหน้าแล้วอะสองสองชามเขียนผิดเขียนผัดกะเพรารวมแล้วไปแล้วเจ็ดคนหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่เจ็ดคน ไปกินราดหน้ากับแม่เขา
ฮะ อันนี้ก็ไม่เยอะแล้วนะ
อ่ะผัดกะเพราเรา ดูน้ำจิ้มสิ ข้าวต้ม ว้าว นี่นะเอา
กินได้ไหมลูก
อืมผัดกะเพราหมูใต้กี่
Kaikki on kakao muu.
นุนุใจกี่กะเพราหมูเจสแมนเล่าตาแนน
ก๋วยเตี๋ยวมันหมดลูก ก๋วยเตี๋ยว
เจ
เดี๋ยว
หมดอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
สแมนเล่าตาแนน
อืม อืม
เขาจะสมาใต้กี่เอเวกลอง
อืม เรา
น่ น่เดี๋ยวซื้อหวยดีกว่า
อืมอืม ผัก
ให้ มี
ผัก
ไอ้โมบายลอตเตอรี่เอา
อันนี้ลาว
เอโร
อันนี้ลาว
เอโรทักก่อน
ซื้อ ซื้อศูนย์ห้าให้หน่อย
ไม่ได้ซื้อลาวไม่มีตังค์ซื้อ
กับหก
อืม
หวยยูโร ไม่ได้หรอก
อืม
เคี้ยวไม่ออกเลย ไม่เติมอ๋อพี่เติมได้
เฮ้ยแมวแมว
เติมได้เหรอคะ ไม่กิน
บอก เขามีมั้งเขามีแยกเปล่า
เคี้ยวไม่ออก เหนียวอ่ะ
ขอเพิ่มไข่ดาว
อืม เส้นใช่ไหม
อืม
อีกจานนึงเอาไข่ดาวด้วยนะ
หมดเลย คนสุดท้ายคนสุดท้ายไข่ดาว
เพิ่มเพิ่มไข่ดาว ที่ที่จานเนี่ยกะเพรา
กะเพราหมดเลยเจ็ดคน หมดเลย ลุงนั่นไม่รู้ว่าลุงเขาสั่งเขาตั้งหาก
ลุงด้วยมั้ย
อืม
อะไรอะ
กินพริกกินพริก
โด ทองกระจง บ้านในหนองทองเลยเนี่ยทองกระจง
อ่ะ พริกน้ำปลา
ตรง ทองกระจง
อืม หมู
อ๋อเฉพาะนี้นะลิเกนั่นเลยเนี่ย ทอง แบบนี้เป็นลิเก ครับ
กะเพราหมู
อืม
อร่อย
จะ
เรียบตัวเสร็จอ่ะ ห้าละบัน
เดี๋ยวกินข้าวกินข้าวกับแม่
อ่ะ น้ำปลา
มันเขาเหนียวอะพี่ อืมร้อนร้อน
กินตับกินตับ
จะไม่สั่งของเด็กด้วย
ไอติมมันกินหมดหรือเปล่าข้าวอ่ะมันกินไม่หมดหรอกแบ่ง
เอาไหนไหนว่า
ข้าวมาที่ติมแล้วแม่
แบ่งกับไอติมหน่อย
เอาผัดไทย
เดี๋ยวขอถ้วยน้อยเขามาแบ่ง
เนี่ยเนี่ยถ้วยน้อยก็มี
ติม
เดี๋ยวถ้วยน้ำซุปมาก็ได้
อืม
ต่อไปก็แถว
ขอถ้วยเขาก็ได้
อืม ขอถ้วยเขาอ่ะ เดี๋ยวแม่ไปขอถ้วยนะ
นั่นไง
เดี๋ยวเขามาก่อน
เดี๋ยวใส่ข้าวพี่ก็ได้ มันกิน
เดี๋ยวเขามาก่อน
มันคงเคี้ยวไม่ออกนี่หรอ
Mitä tämä on, vaimo?
ราดหน้า
Häh?
ราดหน้านู
ราดหน้า
noodle
Lapnaa.
อืม noodle อยาก noodle กุ้ยว่ะ
มันเป็นซุป
ผัดกะเพรา ใช่สิผัดกะเพราก็ ตรงนี้ไก่นี่เป็นไงนะ ของเกียวก็